สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวสรุปหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับมือถือจาก POCO ในปี สองพันยี่สิบห้า แบรนด์จาก Xiaomi ที่บอกเลยว่าสเปค ห้า ตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากกับราคาที่โคตรคุ้มจริงครับ ตัวแรกคือเจ้าตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง ที่พี่ทำการสั่งซื้อมากับราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เจ้าตัว POCO C เจ็ดห้า พี่ซื้อมา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เจ้าตัว POCO เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี พี่ซื้อมา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผม POCO เอ็กซ์ เจ็ด ห้า จี พี่ซื้อมาตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เจ้าตัว POCO เอฟ เจ็ด ห้า จี ครับ พี่ซื้อมากับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้ง ห้า ตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อหรือที่ตะกร้าสินค้าเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ ตอนนี้คือโปรโมชั่นเยอะจริงครับ มาดูว่าตัวแรกสเปคเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ในการใช้งานเป็นอย่างไร ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าใช้งาน perfect มากครับผม กับเจ้าตัว POCO นะครับผม ซี เจ็ดหนึ่ง ครับ Xiaomi ทำตัวนี้ออกมา perfect มาก อันนี้ขอชื่นชมดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบครับ ดูว่าผมดีไซน์อย่างสวยครับผมตัวนี้นะ นี่ ซี พี ยู ก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ กับตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core ตัวนี้พร้อมตัวกล้องหลังให้มาสูงสุดคือ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มี เอ ไอ Camera ด้วยนะครับ กับงบเรทตัวนี้ไม่เกิน สองพัน ให้มาจัดเต็มจริง พร้อมกับตัวปุ่มของผมด้านข้าง อันนี้ปุ่มเป็นปุ่ม power สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องให้เราด้วย อันนี้ลำโพงหนึ่งตัว แล้วก็ด้านล่างพอร์ต Type C ผมตัวนี้ ซึ่งแบตให้มาเยอะจริงกับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ผมตัวนี้ พร้อมกับหน้าจอให้มา แปดจุดหกจุดแปดแปด นิ้ว ซึ่งถือว่าให้มาเพียงพอจริงครับ กับตัวนี้ refresh คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ โห หน้าจอ หกจุดแปด นิ้วคือใหญ่จริงผม แล้วก็หน้าจอสีสันดีจริงครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัว Android Go Edition นะครับผมนี่ครับ ซึ่งผมได้เก็บ อาร์ โอ วี เนาะพี่ปรับสูงสุดกับตัว ซี พี ยู ตัวนี้บอกเลยว่า อาร์ โอ วี ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม จัดการแบต แล้วก็จัดการพลังงานถือว่าเพียงพอมุมมองพี่นะ ให้มาถือว่า POCO จัดเต็มมากในปีนี้ครับ นี่ความไหลลื่นกล้อง skin tone ในการถ่ายรูปก็ถือว่าสีสันดีพอสมควรนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าว้าวมากกับกล้องหน้า แปด ล้านที่คุณภาพให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว สี่เจ็ดหนึ่ง จริงๆนะครับผมหลังจากพี่ทำการใช้งานมาจริงนะครับ นี่สีสันดีมากครับ แล้วก็มีความคมชัดพอสมควร The best มาก ถ้าพีเลือกนะมือถือไม่เกิน สองพัน คือตัว The best สุดครับ คือให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้มาผมตัวที่สองก็คือเจ้าตัวนี่ครับผม POCO C เจ็ดห้า กับมือถือที่บอกเลยว่าหน้าจอโคตรสวยหน้าจอใหญ่จริง หกจุดแปด นิ้ว หน้าจอจะมีความใกล้เคียงกันนะผมทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ นี่ refresh ก็เท่ากันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ตัวนี้พีซื้อมากับราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย แบตก็ให้มา ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์พร้อมด้วยกล้องหลังคราวนี้เป็น เอ ไอ ด้วยผมกล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านครับ คุณภาพบอกเลยว่าจัดเต็มมาก ซี พี ยู ก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริง Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra ครับ ตัวนี้นะนี่ครับ body ก็ดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ ซึ่ง ซี เจ็ดสิบเอ็ด กับ ซี เจ็ดสิบห้า ครับ ดีไซน์ก็จะแตกต่างกันนะผมด้านหลังของโมดูลกล้องนะครับ นี่ สวยอ่ะ ซึ่งพีผมรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นตัวที่มือถือน่าใช้มากกับงบ rate ตอนนี้ไม่เกิน สองพัน อันนี้ไม่เกิน สามพัน ครับ เอาตรงนั้นดูดีมากครับ นี่พอร์ต Type C ก็มีลำโพง หนึ่ง ตัว มีรูหูฟัง สามจุดห้า ในการให้ในการกดบทว่ามีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ส่วนตัวใช้งานมาก็ถือว่าสเปคเพียงพอจริงนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้แรมให้มาผมแรมหกกิกบวกเพิ่มหกกิกกับความจุ หนึ่งสองแปด อันนี้base model คือแรมสามกิกบวกเพิ่มสามกิกความจุหกสิบสี่นะครับ นี่ ผมก็ถือว่า touch กดมีความ smooth ดี กล้องหน้าก็ถือว่าดีมาก ซึ่งพีขอชื่นชมกล้องหน้าตัวนี้มากกับความคมชัดที่บอกเลยว่าชัดจริงครับ สิบสาม ล้าน skin tone บอกเลยว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่พีชอบ skin tone ของตัวนี้มากเลยครับ บอกเลยว่า work จริงครับ หลังจากพีทำการใช้งานมา สี่เจ็ดห้า ตอบโจทย์แน่นอนครับผมสำหรับใครชอบมือถือจากแบรนด์ Xiaomi หรือว่า POCO นะครับผมตัวนี้ก็คือเจ้าตัว POCO เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี พีซื้อมา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้คือเยอะจริงครับ สเปคให้มาก็ถือว่าจัดเต็มจริงกับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรง Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า ครับ Ultra ด้วยตัวนี้พร้อมด้วยดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบครับ ซึ่งตัวนี้เก็บ detail ของฝาหลังบอกเลยว่าสุดมากครับ นี่ ลำโพง สอง ตัว Dolby Atmos หน้าจอให้มาตัวนี้บอกเลยว่าสีสันดีจริงครับ ซึ่งพีชอบมากกับหน้าจอ AMOLED ผม หกจุดหกเจ็ด นิ้วสู้แสงคือ สองพันหนึ่งร้อย นินครับ หน้าจอ refresh touch ดีจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งแบตก็ถือว่าอึดพอสมควรผมหลังจากใช้งานมากับแบต ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ผม ซึ่งพีใช้งานมาเกือบตัวนี้ สาม วันนะ standby กับ fast charge ให้มา สี่สิบห้าวัตต์อุปกรณ์ในกล่องแถมมาพอพร้อมกับกล้องหลัง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แป แปดแปดสอง มีกันสั่น โอ เอส ด้วยกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน คุณภาพให้มาจัดเต็มมากโคตรคุ้ม ใครหามือถืองบไม่เกิน ห้าพัน ระวังตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนพร้อมกับกล้องหน้าแบบเจาะรู ยี่สิบ ล้าน สีสันของการถ่ายรูปบอกเลยว่าคือถ่ายรูปดีมาก แบตอึดเล่นเกมปรับสูงสุด อาร์ วี หกสิบ เฟรม มีความไหลลื่นจริงครับ นี่ พีชอบมากกับตัวนี้ของกล้องครับที่พีไปสัมผัสมา บอกเลยว่ากล้องหน้ากล้องหลังให้มาดีพอสมควรแล้วก็กันสั่นถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่สีสันดีจริงครับ คือกล้องดีมากอันนี้ขอชื่นชมกับตัว skin tone ของตัวกล้องนะครับ บอกเลยว่า work มากครับผมหลังจากที่พีทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ สีสันดีมากครับผม skin tone บอกเลยว่าสุดมากกับเลนส์ของตัวโซนี่นะครับ ตรงๆเลยดูดีมากกับตัวนี้นะผมหลังจากที่พีทำการใช้งานมา confirm จากพีเพเลยว่าใช้งานโคตรดีครับผมตัวนี้นะ นี่ สีสันดีมากครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถโคลนแอปสามารถแบ่งหน้าจอได้อย่างง่ายได้ เพราะว่าเป็นตัว Android สิบห้า เวอร์ชันเต็มผมตัวนี้เป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส สองจุดศูนย์ กับแรม แปด กิกบวกเพิ่ม แปด กิกกับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วนตัวใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานนะครับ นี่ อันนี้พีอัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคมากครับผมสับพีแรมพัดเพิ่มอีก สี่ กิก หก กิก แล้วก็ แปด กิกได้ ซี พี ยู ก็เป็น Octa Core ความเร็ว สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าเพียงพอใช้ดีจริงๆ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมลำโพงก็เสียงดีนะครับมาดูผมจะตัว POCO นะครับผม เอ็กซ์ เจ็ด ห้า จี ครับมือถือที่พี่บอกว่า เฮ้ย คนถามมาเยอะมากว่าเรทราคาไม่เกิน หกพัน ตัวนี้คุ้มจริงไหม เอาตรงนะคุ้มจริงครับ เพราะว่าดีไซน์มีความสวยงาม พร้อมกับตัวนี้สเปคให้มาก็จัดเต็มมาผม แรม แปด กิก บวกเพิ่ม แปด กิก กับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาบทว่าสุดจริงครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเลนส์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง มีการสั่นเช่นเดียวกับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสเปคใกล้เคียงกันมากกับตัวราคาหลักหมื่นของตัว POCO นะครับ นี่ครับ อันนี้กันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกแปด แล้วก็แบตให้มาค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์สเปคจะมีความใกล้เคียงกันประมาณหนึ่งนะผมสำหรับตัว เอ็ม เจ็ด Pro กับ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ซึ่ง ซี พี ยู นี้ให้มาก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ กับ ซี พี ยู ที่พี่รู้สึกว่าให้มาเพียงพอมากแล้วก็แรงจริง ซี พี ยู ครับผมให้มาคือ Dimensity เจ็ดสามศูนย์ Ultra ผมตัวนี้ ซึ่งสามารถสแกนมือบริเวณหน้าจอเหมือนกับทั้ง สาม ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งนี้ก็สแกนได้ สแกนได้ สแกนได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโอเคมาก หน้าจอให้มาสีสันดีจริงครับ กับหน้าจอ AMOLED ครับ ตัวนี้ความคมชัด หนึ่งจุดห้า เค ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ สู้แสงคือตัวนี้ให้มา สามพัน นิน ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมา perfect มาก ลำโพงคู่ Dolby Atmos ด้วยนะครับ กล้องหน้าแบบเจาะรู ยี่สิบ ล้านผม คือโทรศัพท์ตัวนี้บอกเลยว่า perfect จริงครับ นี่ ทัชกดง่ายผมสามารถโคลนแอปได้ สามารถแบ่งหน้าจอได้กับตัว Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับผมตัวนี้นะนี่ผมคือ ยู ไอ ดูดีมากแล้วก็กล้องครับผม skin tone ในการถ่าย ซึ่งพีไปสัมผัสตัวกล้องมา คือกล้องหน้ากล้องหลังบอกเลยว่าถ่ายออกมาคือสีสัน เพียงพอแล้วก็สวยสดงดงามตามแบบของ Xiaomi เลย ผมตัวนี้มีการสั่น โอ เอส ด้วยนะครับผมในการถ่ายวิดีโอก็ถือว่านิ่งนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ถ่ายรูปง่ายครับผมแล้วก็ skin tone ถือว่ามีความคมชัดตามสไตล์ของ Xiaomi ผมตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งพีใช้งานมาก็รู้สึกชอบกับตัวนี้จริงครับ บอกเลยว่า work จริงครับ ใครหามือถือที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สเปคให้มาจัดเต็มแล้วก็ขอบจอ ถือว่ามีความบาง มีความ smooth แล้วก็มีความโค้งมน มีความพรีเมียม ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม นี่ แล้วก็มี เอ ไอ สามารถทำการลบวัตถุ อันนี้คือก่อนที่พียังไม่ลบนะครับ อันนี้ลบแล้วเห็นไหมว่า เอ ไอ ทำการบ้านออกมา ถือว่าเพียงพอจริงก็มี Sky Shop สามารถเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้า ตัวนี้ก็สามารถทำการใช้งานได้ บอกเลยว่าครบจบจริงครับ เล่นเกมปรับสูงสุดทุกเกมบอกเลยว่าสบายแล้วก็จัดการความร้อน คือให้มาเจ๋งจริงครับ แบตอึดจริงแล้วก็fast charge ให้มา สี่สิบห้า วัตต์ ส่วนตัวใช้งานมาตัวนี้เพียงพอจริงครับ กับตัว POCO นะครับผม เอ็กซ์ เจ็ด ห้า จี มาดูผมตัวไปคือตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปของเจ้าตัว POCO ที่สเปคบอกเลยว่าคุ้มมากกับงบตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาจะราคาเต็มประมาณ หมื่นสามพัน มาแหละ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคตัวนี้ให้มา จัดเต็มจริงครับ พร้อมกับดีไซน์ที่ใช้เฟรมแบบโลหะ ซึ่งมีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้มาก บอกเลยว่าดีไซน์โคตรสวยครับ โห ดีไซน์สวยงามมาก คือพี่รู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมา perfect มาก ซี พี ยู บอกเลยว่าโคตรแรงครับ ใครหามือถือที่สเปคจัดเต็ม ซี พี ยู แรง Snapdragon แปด เอส เจ สี่ กับแบตให้มาใหญ่จริง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์กับหน้าจอนี้ให้มา หกจุดนะครับผม แปดสาม นิ้ว คือหน้าจอบอกเลยว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ หกจุดแปดสาม นิ้วอ่ะ หนึ่งจุดห้า เค กับความคมชัดแล้วก็refresh ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หน้าจอ AMOLED ครับ บอกเลยว่าตัวนี้สเปคจัดเต็มจริงครับ แล้วก็สู้แสงให้มาเยอะจริงนี้สู้แสง สามพันสองร้อย นิน กับขอบจอของหน้าจอที่มีพื้นที่การใช้งานที่บางจริงครับ ขอบบางพิเศษมากอันนี้ขอชื่นชมแล้วก็ ให้ตัว fast charge มาถึงถึง เก้าสิบ วัตต์ครับ กับกล้องหลังเลนส์ของ Sony ไอ เอ็กซ์ แปดแปดสอง กันสั่นมี โอ เอส ด้วยกันน้ำกับฝุ่นที่ ไอ พี หกแปด นะผมตัวนี้ ซี พี ยู บอกเลยว่าคะแนน AnTuTu คือเยอะจริง สอง ล้านคะแนนครับ คือเล่นเกมปรับสูงสุดทุกเกมบอกเลยว่าลื่นไหลมากครับ คือไปเล่นเกมมาตัวนี้บอกเลยว่า perfect มากครับ พร้อมกับหน่วยความจำในการคือ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง กับตัวแรม แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ครับ คือบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มแล้วตัวนี้มีตัว Duo นะครับผมตัว Channel iLoop สาม ดี สามารถจัดการความร้อนที่ เล่นเกมเลยว่าจัดการดีมาก แล้วก็พลังงานจัดการดีจริงครับผมตัวนี้มี สาม ดี ผมในการใช้งานตัวที่เป็นแบบว่า iLoop อ่ะ ซึ่งบอกเลยว่า จะเป็นแบบวนๆของตัวแผ่นระบายความร้อนด้านหลัง ถือว่าตัว POCO เอฟ เจ็ด ทำออกมามุมมองพีนะ Perfect จริงครับ แบตถือว่าอึดทั้งวันเพียงพอมากนี่พร้อมกับหน้าจอที่ Support Dolby Atmos ลำโพง สอง ตัว มีความกระหึ่มจริงครับ ตัวนี้เพียงพอมากผมตัวนี้เสียงดังฟังชัดจริงครับ หน้าจอสีสันสวยจริงรับ Support เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยแล้วก็ Support ดี เอส อาร์ พี สาม หนึ่งร้อย P หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเอานี้เอาตรงนะหน้าจอดูดีมาก ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าในการจับในการสัมผัสให้เรามาถือว่าสุดจริงครับนี่ อันนี้คือ body ซึ่งพีชอบตัว body มากโมเดลกล้องให้มา โห สวยอ่ะ อย่างสวยผมตัวนี้พร้อมกับตัวกล้องหน้าที่พีรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความคมชัดจริงหลังจากที่พีไปสัมผัสตัวกล้องมาผมสีสันดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัวสเปคของกล้องหน้านะผมกล้องหน้าให้มา ยี่สิบ ล้าน คุณภาพก็ถือว่าสีสันดีพอสมควรนะครับนี่
ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหน้านะครับผม นี่ สีสันถือว่า
ฟังก์ชันบอกเลยว่าครบจบครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง คุณภาพก็เฉลี่ยก็มีความใกล้เคียงกับเจ้าตัว POCO เอ็กซ์ เจ็ด นะ แต่ตัว frame rate ของต่างก็ดันออกมาเพราะว่า ซี พี ยู แรงทำให้เซ็นเซอร์ในการขับเคลื่อนของตัวกล้องคือดีจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับ ดู skin tone ครับ เล่นเกมนี่บอกเลยว่าสูงสุดสบายทุกเกมครับ นี่ อาร์ วี ลื่นไหลมากนี่ครับทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอก็มีความเนียบ ซึ่งใช้งานดีมาก skin tone ก็จะมีความใกล้เคียงกับตัว เอ็ม เจ็ด Pro แล้วก็ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ซึ่งเอาตรงนะพี่ก็ใช้งานมาจริงนั่นแหละ นี่ครับ perfect มาก ซึ่งทั้ง ห้า ตัวนี้กับมือถือของ POCO ที่พี่รู้สึกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า POCO ทำการบ้านออกมา perfect มากในการใช้งานของมือถือที่พี่ทำการใช้งานมา ซี เจ็ดสิบเอ็ด ก็ rate ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ที่โคตรคุ้ม ซี เจ็ดสิบห้า rate มือถือไม่เกิน สามพันสองร้อย สอง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าโอเคมากนี่ก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท POCO เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี ใช้งานโคตรดี อันนี้ก็ POCO เอฟ เจ็ด ห้า จี ใช้งานดีมาก คือเอาตรงนะ คือมันดีอะ POCO ทำการบ้านในปีนี้บอกเลยว่า Perfect จริง อันนี้ก็เป็นตัวท็อปที่ใครต้องการตัวจบตัวครบครับผมงบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สามารถกดสั่งซื้อที่ใต้คลิปพีหรือว่าที่ตะกร้าสินค้านะครับผมบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ